เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กันนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสเร่งเพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป้าหมาย หนึ่ง ล้านไร่ หลังพบไม่เพียงพอกับความต้องการ ยังขาดผลผลิตอีก สามจุดเก้า ล้านตันสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยและสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ ได้เข้าพบร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ เพื่อหารือถึงสถานการณ์การผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไทยปี หกเจ็ดทับหกแปด โดยมีนายวณิชพลเคน รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมนะคะ ทั้งนี้นะคะผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการโดยสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย ระบุว่าปัจจุบันไทยมีผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประมาณ ห้า ล้านตัน พื้นที่การปลูก หกจุดเจ็ด ล้านไร่ ในขณะที่ความต้องการในการผลิตอาหารสัตว์มีถึง แปดจุดเก้า ล้านตัน ซึ่งขาดผลผลิตอีก สามจุดเก้า ล้านตัน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจึงได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจสอบสต็อกว่าปัจจุบันมีจำนวนเท่าไหร่ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการนำเข้ารวมถึงขอความร่วมมือ สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยไม่รับซื้อข้าวโพดที่มีการเผา และผลผลิตที่ไม่สามารถตรวจสอบที่มาของการผลิตได้ นอกจากนี้นะคะยังได้ขอความร่วมมือให้สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยประกันรายได้เกษตรกรที่ราคา เก้า บาทต่อกิโลกรัม อีกทั้งได้แต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประเทศไทย โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประกอบด้วยสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ สมาคมการค้าเมล็ดพันธุ์ไทย กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เพื่อบูรณาการทำงานในการเพิ่มปริมาณผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์นะคะ โดยการเพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่ง ล้านไร่นะคะ หลังพบไม่เพียงพอต่อความต้องการ ยังขาดผลผลิตอีก สามจุดเก้า ล้านตัน